ปัญหาของนักกอล์ฟส่วนใหญ่ที่ขึ้นไม้เข้าด้านใน เวลาขึ้นเข้าด้านในคืออะไร จากที่มุมในการขึ้น จาก backswing ในตอนเริ่ม start take away ในการขึ้นก็คือมือเข้าไปอยู่ด้านในและก้านเข้าไปอยู่ด้านในของลำตัว เพราะงั้นจริงๆแล้วแนวของ line target มันจะกลายเป็นอยู่ด้านใน เพราะงั้นปัญหาจากคนขึ้นด้านในเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาลงอ่ะมันจะมีอย่างเดียวคือ พอหมุนลงมาแล้วเสร็จปุ๊บ มือจะนำไปข้างหน้าก้านจะอยู่ข้างหลัง ทีนี้เวลาก้านอยู่ข้างหลังเสร็จปุ๊บมันลงมันลงไม่ได้ มันจะออกไปทางขวาอย่างเดียว เพราะงั้นข้อมือก็ต้องใช้ ในการพลิกเยอะ ในลายที่เป็นลายขนานของแนวเท้าเราด้านนี้ เวลาเราขึ้นไม้ ก้านไม้กับมือจะอยู่ตรงกับลายของเท้าเราเวลาเราขึ้น เพราะงั้นเวลาอยู่ลายนี้เราเราลงเข้าไปหาลูก เราแค่หมุนตัวข้อมือไม่ต้องทำงาน จะกลายเป็น สามารถ ลงและส่งแนวไม้ให้ ตรงเข้าไปหา target ได้ ที่ผิดพลาดส่วนใหญ่ อันนี้ จริงๆการลงคือหมุน เข้ามาหาอ่ะอย่าลืมลองไปทำดูนะครับ ถ้าเราใช้แค่ไม้กอล์ฟสองอันก็ได้ อันนึงระวังลายของแนว ตรงกับแนวเท้าเราก่อน เราเช็คในตอนขึ้น พอเราขึ้นไม้เสร็จปุ๊บ เราเริ่ม start take away ให้แนวไม้ของเรา ตรงกับลายด้านล่าง ถ้าทำแนวนี้ได้ เวลาเราลงเราแค่หมุนตัวเข้าไปหา ก็จะทำมันได้ง่ายขึ้น อย่าลืมนะครับ วิธีการง่ายๆ แค่เราเอาแนวของลายวางด้านล่าง แล้วเราลองทำดู ถ้าเราทำได้ลูกเราก็จะตรงมากขึ้นครับผม